สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม เช้าเช้านี้ครับผมอากาศแจ่มใสดีนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บขยะ ให้น้องๆช้างกันครับผม วันนี้กินเกลี้ยงเลยครับวันนี้กินเกลี้ยงเลย เนาะ นี่กินเกลี้ยงเลยจ๊ะเอ๋ ตื่นเช้านะอารมณ์ดีเนาะ อารมณ์ดีวันนี้ฮะ วนวนตามคุณแม่ แม่ควานนะครับผมแม่ควานไปเอาอ้อยมาให้น้องๆครับผมดู หิวครับ ถ้าจะหิวแล้วนะครับแม่จ๋า อาการนี้ถ้าจะหิวแล้วแหละ ดูโอ้ยดีใจใหญ่เลย มาแล้วอ้อยหวานหวานมาแล้ว ดูครับจะทำยังไงครับผม โอ้ยไม่ได้ทานเขาให้ป้าแล้วตัวเองไม่ได้ทาน ตันอ่านดู โอ้ยทำยังไงเนาะทำยังไงเนาะ ป้าก็ได้แล้ว หลานทำไมไม่ได้นี่ฮะ แม่ แล้วของหนูอะแม่ โอ้ยตามตามแม่ไปแล้วครับผม ของหนูอะแม่ ทำยังไงเนี่ยเอาเขาไม่ให้ทานแล้วทำยังไงเสร็จแน่ๆวันนี้เสร็จแน่ๆ อ่าดูอาการครับออกอาการแล้วเด้อ โอ้ยทำยังไงครับจะไปแย่งกับใครเนาะทีนี้เนาะ เอาเอา โอ้ยยัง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 พะวงอยู่ไปแล้วจะไปเอาคุณแม่ลำไยก็หมดแล้ว โอ้เห็นเห็นเห็นครับเห็น โอ้ย เห็นรอครับรอ ยังไงต้องเป็นของเราแน่ๆเลย โอ้โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้ได้แล้ว อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ เออ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะพ่อเลย เนาะแม่แกล้งเนาะพ่อไม่ได้แกล้งเนาะ แม่เขาแกล้งมาแล้วพ่อไม่ได้แกล้งสักหน่อยเนาะ อร่อยแท้แซ่บแท้ ทั้งแซ่บทั้งนัวเลยบ่ฮะ โอ้ดูปากดูเสียงครับ <laughs> เออ เนาะ โอ้ยดูใกล้ๆก็ไม่ได้ไหมเอ้ย อร่อยไหม ดูดูครับ กินไข่กินไข่เลยเนาะ เคี้ยวแต่น้ำนะครับผม อืมดูจวดจวดจวดเลย ลองท้องก่อนครับผม อะไร <laughs> โชว์ไปแม่โอ้ว่ากินแบบนี้นะ กินอ้อยที่ถูกวิธีต้องกินแบบนี้นะ อืม มีสิบโลหนึ่งก็ไม่พอนะครับผมถ้ากินแบบนี้เนาะดูสิครับแม่แม่จ๋า แป๊บเดียว อร่อยไหม แสงเลยไหม ครับอืม นี่นะครับผม การกินอ้อยที่ถูกวิธีนะครับผมส่วนคุณป้ากับคุณแม่ลำไยนี่กินอ้อยไม่ถูกวิธีครับผม อ้อยเขาไม่กลืนกากเขาไม่กลืนหรอกเขากินแต่น้ำ เนาะ มาแสงเนาะ อะไรไหมลูกอืม วันนี้อากาศดีนะครับแจ่มใสครับคุณแม่จ๋า อากาศดีมากๆเลยครับผม ไปแล้วไปแล้วขโมยของคุณป้าแล้วเอาเอาเอา หมดแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว มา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  แสงไปเก็บกินนะครับผมที่เคี้ยวไว้ สวัสดีครับก่อนลูกมา สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับโอ้ยดูดูอุ้ยงาใหญ่วะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ ยังห่วงกินอยู่ครับผม ไปเก็บที่ที่เคี้ยวทิ้งไว้นะครับผมเนาะ <laughs> น่า ใช่ นี่ครับเดี๋ยวพ่อควานก็ ทำการเก็บขยะต่อนะครับแม่จ๋าวันนี้โอเคอยู่นะครับผมเนาะ ขยะไม่ค่อยมีมีแต่อึ กินสักเลี่ยงเลยครับผม ดูครับ คือให้เยอะขนาดไหนก็ดูครับแม่แม่จ๋า อึนะครับเป็นรถเลยครับผมแต่ละเชือกนะครับผมเนาะ เป็นเต็มรถเลยครับผม แต่เอ๋ โอเคนะครับเดี๋ยวให้พ่อควานทำความสะอาดน้องๆหลักน้องๆช้างก่อนนะครับผมเดี๋ยวพ่อควานก็จะพาคุณป้าเนาะ เอ่อขึ้นป่าแล้วนะครับแม่จ๋า เดี๋ยวพ่อควานพาไปดูแผลนะครับแผลที่ขาหลังของคุณป้านะครับผมว่าหายหรือยังเพราะว่าแตกได้สองวันแล้วนะครับผมเนาะโอเคครับผม นี่ครับผมยกขายก ยกขาลูกยกขา ยกขา ยกงวย เนี่ยครับแผลครับผม ที่ฝ่าเท้าข้างๆนะครับผม ก็แตกแล้วครับหนองแตกออกแล้วครับแม่จ๋าก็เดินโอเคแล้วครับผมแต่ก็แผลยังไม่ไม่สนิทนะครับผมเนาะไม่ต้องมากวนพ่อเลยแสง ดูดิครับเด็กดื้อจะมากวนพ่ออีกแล้ว อืม ไม่ต้องไม่ต้องมาทักดู ต้องมาทักทายพ่อเลย ถอยถอยถอยลุกเจ็บเจ็บ โอ้ยยุ่งใหญ่เลย
เราจะ ทำความสะอาดหลักคุณป้ายังไม่เสร็จเลยนะคะ
รวมลงเนี่ยลุกเจ็บ
ดูกวนคุณป้านะคะ
ไม่เด้อไม่เด้อไม่เด้อ ไม่เด้อ แสงเอ้ยลุกที่แสงหลบที่แสง
เห็นพ่อควานให้คุณป้านอนนี้ก็นึกว่าพ่อควานจะ
อย่าไปกวนเขาหวะ
พาคุณป้าออกป่านะคะคุณแม่จ๋าก็จะมากวนนะคะ
ลงลงเนี่ย ลงลงเออเอา
ดูเขาทำ
ทำอะไรนี่
<laughs>
ฮะจะทำแบบเขา โอ้ยดูเรื่องไม่มี
เออ
นี่เอากวนจริงๆเลยเออเออลุกขึ้นแล้วไป
น่ารักไหมคะคุณแม่จ๋าท่านั่ง สองป้าหลาน
ลุกขึ้นไปเลยเอาให้ป้านั่งด้วย ป้านั่งก่อนป้า
เสียงทำอะไรเสียง
เนาะเออเอา
ดูดูนะคะดูโอนคุณป้านะคะ
อ้อนบอกให้ป้านั่ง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 ป้าเอ้ยนั่งเร็วๆป้า นั่งเป็นเพื่อนหนูก่อนป้า อยากเล่นแล้ว
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่านก็ผ่านครับคอยดูดู เห็นไหมเดี๋ยวก็ผ่านก็ผ่าน
ทำไมโอ้จะมาเปิดประตู
โอ้เปิดประตูให้ป้าเลยนะทำไมมันดีแท้วะ
จะไปเปิดประตูให้ป้าเหรอ
ฮะ เปิดประตูให้ป้าหน่อยลูก โอ้ยหน่อเปิดประตูให้ป้า ป้าจะไปแล้วโอ
มาเช็คมาเช็คดูประตูว่าเปิดหรือยัง
้ เออ ประตูเปิดหรือยังโอ้จะดูว่าประตูเปิดหรือยัง หนูอยากไปกับป้าหรอฮะ
มาคุยว่าป้าเอาหนูไปด้วยนะกระซิบมีกัดกระซิบข้างหูด้วยนะคะ
ดูดูอ้อนอ้อน มีการกระซิบบอกว่าอย่าอย่า ถ้าไปเอาหนูไปด้วยนะป้านะอืมหนูไปด้วยคนนะป้านะหนูอยู่กับลำไยไม่ได้หรอก แม่ลำไยตีหนูมากเลยตีทุกวัน ให้หนูไปด้วยนะป้านะ วันนี้อยากไปกับป้าจังเลย
หนูอยากไปเหรอ
อยากไปลูก อยากไปกับป้านะ โอ้ยอ้อนเมื่อกี้ไม่อ้อนนะครับพอพ่อควานให้คุณป้านอนลงทำ ทำความสะอาดคุณป้านี่เริ่มจะอ้อนป้าแล้ว เห็นไหมมาอ้อนพ่อแล้วอ้อนป้าไม่ได้ก็จะอ้อนพ่อแล้ว เออเดี๋ยวพ่อให้ไปเดี๋ยวพ่อให้ไปด้วยเดี๋ยวพ่อให้ไปด้วยเดี๋ยวจะปล่อยนู่นเล่นน้ำน้ำท่วมนู่นเลย
ให้ตูก่อนนี้ก่อน
เดี๋ยวพ่อจะพาไปเล่นน้ำท่วมทุ่งนานู่นโอ้ยจะทำความสะอาดก่อนลูกพี่
ดูพ่ออ่อนพ่อควานนะคะคุณแม่จ๋า
มันไม่เสร็จสักทีนี่นะ เนาะ
มาอ้อนพ่อว่ายังไง ฮะ
กระซิบบอกพ่อเนาะจะไปด้วย
พ่อไม่ต้องพาคุณป้าขึ้นป่าอย่างนี้เหรอ
จะไปด้วย
หรือว่าพ่อพาหนูไปด้วยอย่างนี้เหรอ
พ่อพาหนูไปด้วยนะพ่อนะ
แสงบอกแม่ไม่ต้องพูดเลย
แม่ต้องพูด โอ้ยจะให้ไปหรอกเออเดี๋ยวจะให้ไปเดี๋ยวจะให้ไป อาแดง เดี๋ยวพ่อจะให้ไปอยู่หรอกมันไม่เสร็จสักทีนี่นะ เออปวดจริงๆเลยเว้ย จะไปทำความสะอาดนี่ลูก
ดูตาสายตาเหลไม่ควานนะคะ
ป้าป้าเราไปกันเลยไม่ต้องรอเอ๊ะดูดูตัว
เดินเดินมาตดใส่พ่อควานอีก
เนาะกวนจริงๆเลย เอออาจจะอยู่กับคุณแม่รุ่น ไปไปบอกแม่ลำไยหนูจะไปเที่ยวแล้วนะ บอกเขานะ เออป้าบอกให้ไปด้วยแล้ว เข้าใจบ่ อ่ะตุนหนุนตุนหนุนเข้าใจบ่ เอ๊ะก่อนเอ๊ะก่อนนั่งลงเลยนั่งลง นั่งลงเอ๊ะก่อนเลยเอ๊ะเลยเอ๊ะเอ๊ะแล้ว ก็จะกระชากเสื้อเพราะทำไมเยอะ กวนจริงๆเลยเด็กนี่เด็กดื้อ ดูเด้อแม่แม่ มันได้อีกดูดูเอาแล้วเอาเด้อ
อ่า
อะไรเยอะดู เออเอาเอากวนเข้าไป เออ เออ
ชวนพ่อควานเล่นนะคะแม่จ๋า
อะไร เอาพ่อจะทำความสะอาดลูก
ตกเช้าก็จะประมาณนี้ค่ะ
พ่อนั่งด้วย เอออย่าพ่อเล่นด้วยป่ะ เอออย่าพ่อเล่นด้วยนะเออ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 เดี๋ยวพ่อทำความสะอาดก่อน
แต่ถ้า พ่อควานไม่ตามใจนี่ก็จะมีอาการประมาณ
ขัดขืนไม่ได้ขัดขืนเขาโมโห
ขัดขืนรุนแรง
เออเดี๋ยวจะนั่งเล่นด้วย ป้าจัดการหลานหน่อยสิป้า ป้าจัดการเด็กดื้อหน่อยสิ ทำไมเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยคุณแม่เอ้ย เดี๋ยวฮะจะให้ทำอะไรขี่บอกขี่ลังบอกขี่ลังก็จะพาวิ่งอย่างเงี้ย เออเล่นกับป้าได้เล่นเลย
ไม่ยอมค่ะไม่ยอม
เล่นกับป้าเลยดีแล้วเล่นกับพ่อไม่สนุกหรอก
ไม่ยอมจะเล่นกับพ่อเนาะ
พ่อทำความสะอาดยังไม่เสร็จลูก เดี๋ยวแม่ต้องไป ช่วยพี่เปรมรีดผ้าอีก แม่แม่เอ้ยดูครับ <coughs> โตจน มาเลียตูดไม่ถึงแล้วยังทำเหมือนเด็กอยู่เนาะเอ้ย โอ้ยแสง นั่งลงนี่ดินั่งลงนี่ดินั่งลงเออถ้าจะเล่นก็นั่งนี่ดิ เอา ยิ้มใส่แม่ก่อนนะยิ้มใส่แม่ยิ้มหน้ากล้องเดี๋ยวพ่อโพสก่อนนะก็วางไว้ก่อนโพสปดทุกคน action ยิ้มสวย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 ไหมครับหล่อไหมครับอืมเช้าเช้านี้อารมณ์ดีคุณแม่จ๋า ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันแต่ถ้าวันไหนไม่แบบนี้วันนั้นคือแปลกแล้ว น้องแสงของเราคือแปลกแล้วครับลุง ก็เราก็ปล่อยเขาธรรมชาติอย่างนี้แหละครับผมเนาะไม่ได้ผูกโซ่ผูกอะไร แต่บางทีบางครั้งเขาก็นิสัยอ่ะอาจจะก้าวร้าวนิดนึงเพราะว่ามีแต่คนโอเนาะใครๆก็โอเพราะว่าเราต้องโอเขาเพราะว่าไม่ได้ออกเคยออกไปข้างนอกเลยคุณแม่จ๋า น้องไม่ได้ไปข้างนอกเลยเหมือนกับเชือกอื่นๆเขาเนาะ เราก็ต้องเอาใจเขาหน่อยเผื่อตัวเขาเครียดนะครับไม่ใช่อะไรหรอกโอ้ยรองเท้า ซื้อมาแพงเลยเด้อนี่ลูก เดี๋ยวรองเท้า หลุดเลย ยี่ห้ออย่างดีนะลูกเนี่ยเออนอนไปเล่นนะพอทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวแม่เขาจะไปช่วยพี่เปรมก่อนลูก เดี๋ยวแม่จะไปช่วยพี่เปรม แม่จะไปรีบพาพี่เปรมไปโรงเรียนลูกสายแล้วนั่นเนี่ย พอรีบทำความสะอาดเนี่ย จะเล่นอะไรนักหนาเยอะ นั่งลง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 เอ๊ะก่อนเอ๊ะก่อนเอ๊ะเอ๊ะก่อนเออ โอ้ย
พอไม่ได้ดังใจก็
บอกให้นั่งก็นั่งนะคุณแม่จ๋าถ้าเล่นด้วยกับเขานี่สั่งง่าย มันเจ็บอยู่ในลำคอนี่มันหายใจไม่ออกนะดู
พอไม่ได้ดังใจอาการก็จะเริ่มรุนแรงขึ้นนะคะคุณแม่จ้า
ดูจะกิน ป้าไม่ป้าช่วยพ่อหน่อยดู
<laughs> ดึงมือนะคะ
ไม่เอาไปเล่น
พอไม่ได้ดังใจก็จะเริ่มเริ่มมีอาการแบบเล่นเล่นแรงขึ้นนะคะ
อยู่ตะเลยบ่เยอะ ตะเลยบ่เยอะ เวลาพออาบทำความสะอาดก่อน มันไม่ได้ทำ โอเคละโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็ขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ด้วยแม่แม่จ๋าเนาะขอจบคลิปลงแค่นี้ครับผมกวนเด็กดื้อกวนเหลือเกินครับผมเนาะ
ก็
งานก็ฝากด้วยนะครับแม่แม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพราะว่าพ่อควานไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับเพราะว่าน้องไม่ได้ไปไหนเลยครับก็แบบนี้ครับมีแต่คลิปเดิมๆเนาะแม่เนาะวันนี้พ่อควานคืออัปเดตนะครับอัปเดตแผลของคุณป้าด้วยนะครับนี่ยกขายกยกขา
จำ ก็พ่อควานก็อัปเดตแผลของคุณป้านะคะคุณแม่จ้า
ยกขาขึ้น สูง ยกขา นะครับ คือแตกแล้วน้องแตกออกแล้วครับผม
น้องแตกนะ
ก็เดินปกติพ่อควานเมื่อวานก็เอาขึ้นป่านะครับผมเอาไปขึ้นป่านะครับผมดู
ดูดูดูนะคะ ดูนะคะ
กลัวคือ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ
คือขยัน ครับผมขอบคุณครับลา
ขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแม่แม่จ๋าน่าไว้รอ